ก็ถ้าเกิดสำหรับผม hand ที่ผมว่า เอาเป็นที่จดจำได้ดีที่สุดในปีนี้ก็แล้วกันน่าจะเป็นใน Triton Main ตอนเหลือ 3 คนที่ผมชิปลำดับ 2 และคนญี่ปุ่นที่ชื่อไดกิชินเกะเขาชิปลำดับ 1 เขาเปิดที่ button แต่เขาช่วงนั้นเล่นได้ค่อนข้าง aggressive มาก ผมรู้สึกว่าผมอยาก three-bet ไพ่ที่ค่อนข้าง polar ซึ่งจริงๆ ถ้าเกิดมองกลับไปผมจะไม่ใช้ strategy นี้เพราะว่าเขา call เยอะเกินไป มันทำให้เราเล่นยากเนอะเอา position จริงๆเราควร three-bet lead มากกว่า แต่ไม่เป็นไรผมมี king 5 off suit ผมคิดว่ามันเป็น candidate ที่ดีเพราะว่าไพ่ที่เขาจะ four bet bluff เราอ่ะจะมีพวก A5 อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรา B5 มันค่อนข้างบล็อกตรงนั้นไปครับผมก็เลยเขาเปิดมาผม three-bet ไปที่ 14 ล้าน ผมว่าเขาเปิด 2.4 14 ล้านเขา call flop มันตกเป็นแหม่ม72 มีซื้อสีแล้วผมมี king 5 ไม่มีซื้อสี flush draw หรือ backdoor ผมเลือกที่จะ bet ไป1ส่วน3คือ one third pot หวังเขาจะหมอบเนี่ยเขา call แต่ว่า เขา call ข้างเร็วผมรู้สึกว่าถ้าเกิดไพ่เขาใหญ่มากเนี่ยก็อาจจะ consider raising แต่มันจะมีไพ่พวกประมาณพวกคู่หนึ่งหรือว่าแหม่มที่ไม่ใช่ A แหม่มที่อาจจะเป็นไพ่ที่เขาจะใช้ snap call เนาะแล้วก็อาจจะเป็นพวกไพ่ที่แบบมีการ draw backdoor draw สี draw อะไรเงี้ย turn เป็น 5 ครับเรามีซื้อสี backdoor เขาเนี่ยผมกลายเป็นมีคู่ 5 แล้วก็มี king ก็เรามี showdown แล้วเราก็ไม่ได้คิดว่าถ้าเกิดว่าเขามีไพ่ที่ดีกว่าผมก็จะหมอบเลยผม bet turn ผมก็เลือกที่จะเช็คไปเผื่อเขา check back ace high หรืออะไรก็ตามเราก็ได้ go to showdown โดยที่เราไม่ต้องทำให้ pot มันใหญ่ขึ้นเพราะว่ามันมี ICM ที่ไม่อยู่ใน hand อ่ะเขามีชิปน้อยกว่าเราค่อนข้างเยอะอยู่คราวนี้ผมเช็คไปแล้วเขา bet ค่อนข้างเล็กครับแบบต่ำกว่า 40%นะถ้าเกิดจะไม่ผิดผมรู้สึกว่ามันเป็นไซส์ที่แปลกผมรู้สึกว่าเลยเขาอยาก bet น่าจะ bet size ที่ใหญ่กว่านี้ ถ้าเกิดว่าไพ่เขามันต้องการ protect ระดับหนึ่งเพราะมันซื้อสีสองสีนะหรือไม่เขาต้องใหญ่มากไปเลยแบบตองไปเลยซึ่งตองเดียวที่ผมคิดว่าเขามีได้น่าจะเป็นตอง5เพราะผมรู้สึกว่าถ้าเขามีตอง7หรือตอง2เนี่ยเขาน่าจะคิดใน flop มากกว่า 3 วินาทีในการที่จะตัดสินใจ call ก็อาจจะตัดสินใจ raise อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลย call คราวนี้ริเวอร์มันเบิ้ล2ซึ่ง โอกาส quad 2มันก็น้อยนะเพราะว่า2มาอีกตัวหนึ่งแต่ว่ามันมีสี backdoor แต่คราวนี้ผมคิดว่าถ้าเขามีซื้อสี backdoor เขาไม่น่าที่จะ bet size นั้นตอน turn ผมว่าเขาไม่เช็คกลับเพราะเขาไม่อยากเจอผม check jam ใช่ไหม แต่ว่าเขาอาจจะแบบ bet ใหญ่เหมือน commit ไปเลยใหญ่เพื่อให้ผมหมอบคู่แจ็คคู่สิบกันเลยผม jam เขา commit แล้วไง bet size นั้นมันรู้สึกว่ามัน แปลกๆถ้าเกิดซื้อสีอย่างเงี้ยครับผมก็เลยคิดนานว่าแต่ผมคิดว่าอีก value hand ที่เขาจะมีได้ที่จะเล่นท่านี่คือ King Queen เพราะว่า King Queen อาจจะไม่ raise flop อาจจะ snap call flop แล้วก็ตอนผมเช็ค turn เช็ค river เขารู้ว่ามันใหญ่เขาเลยแจมดังนั้นการที่ผมมีทั้ง King แล้วก็ 5 ผมว่ามันดีมากๆ เพราะว่ามันบล็อกเห่า5ซึ่งมันเป็น main value combo ที่โอเค river เขา jam ภายใน 2 วินาทีเลยไพ่ที่แจมภายใน 2 วินาทีมันน่าจะเป็นแบบไม่ full house เลยก็ต้องเป็นไพ่ที่เป็น top pair ที่เขาคิดว่าใหญ่ก็คือ King Queen นั่นแหละเพราะว่า Queen Jack อาจจะต้องคิดนิดนึงถูกไหมครับก็แต่ว่าด้วยความที่มันมีแรงกดดันเยอะเนื่องจากที่แบบมันเหลือ 3 คนด้วยเป็น main ที่น่าจะใหญ่ที่สุดในเอเชียด้วยนะตอนนั้น แล้วก็ ด้วยความที่เราคิดว่าเฮ้ยไพ่นี้เราไม่ควร three-bet แต่แรกนะถ้าเกิดเราตกก่อนคนนี้เราอาจจะแบบอาจจะ ทำผิดอะไรเงี้ย ผมก็เลยคิดนานแต่วิธีสุดท้าย call ไปแล้วก็เขามี 8-6 ก็คือเขา turn หัวท้ายแต่ว่า flop ไม่มีอะไรเลยแล้วเขา float แบบที่ผมคิดว่าเขาอาจจะ float ได้แต่ก็อันนั้นก็น่าเป็น hand ที่น่าจะจำได้ที่สุดในปีนี้ครับครับ